Ford ลดโหดลดมากถึง 110,000 บาทกันเลยทีเดียวครับสำหรับ Ford Ranger Open Cab เนาะเรามาดูราคาอย่างเป็นทางการในการเปิดใหม่ดีกว่าครับ ตัวแรกเลยครับเป็น Open Cab 2.0 Turbo XL เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์ครับ ขับ 2 จากราคา 635,000 บาท มาเป็น 645,000 บาท อันนี้เพิ่ม 10,000 ครับ และต่อไปเป็น Open Cab เปิดได้ขับ 2 ยกสูง อันนี้พิเศษมากนะครับ มี 3 รุ่นย่อย รุ่นแรกในพิเศษสุดๆเลยครับ Open Cab Hi-Rider 2.0 Turbo XL Plus เป็นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนะครับ ขับ 2 จากราคา 79,000 บาท เหลือ 599,000 บาท เท่านั้นเองครับ รุ่นนี้พิเศษจริงๆ ลดไป 110,000 บาทกันไปเลย รุ่นต่อไปนะครับเป็น Open Cab Highlander 2.0 Turbo XLT เกียร์ธรรมดา 6 จังหวะครับ ขับ 2 จากราคา 799,000 บาท มาเป็น 809,000 บาท อันนี้เพิ่ม 10,000 บาท รุ่นที่ 3 จะเป็น Open Cab Highlander 2.0 Turbo XLT 6 จังหวะนะครับ เกียร์ออโต้ขับ 2 จากราคา 844,000 บาท มาเป็น 854,000 บาท เพิ่ม 10,000 บาทครับ รุ่นต่อไปเป็นรุ่นสุดท้ายครับ เป็นแค็บเปิดได้ขับ 4 Open Cab Highlander 2.0 Turbo XLT เป็นเกียร์ 6 จังหวะธรรมดา ขับ 4 ครับ จากราคา 859,000 บาท มาเป็น 869,000 บาท จะเห็นได้ว่าทุกรุ่นเลยนะครับ มีการเพิ่ม 10,000 บาท แต่ก็มีอยู่ 1 รุ่นนะครับ ที่พิเศษราคาลงไปแสนกว่าบาทกันเลยทีเดียวครับ ก็คือรุ่น Open Cab Hi-Rider 2.0 Turbo XL Plus เกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ จากราคา 79,000 บาท เหลือ 599,000 บาทเท่านั้นเองครับ ถ้าใครเล็งตัวนี้อยู่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ รถเยอะแบบนี้ต้องจัดแล้วครับ เราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์เล็กน้อยดีกว่าครับ เครื่องยนต์จะแบ่งเป็น 2.0 Turbo ตัวเตี้ยนะครับ ดีเซลเป็น Eco Boost 4 สูบเรียงด้วยขนาด 2.0 พ่วงด้วยเทอร์โบพละกำลังอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตรเลยนะ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลังและรองรับน้ำมันสูงสุดคือดีเซล B20 และเครื่องยนต์ต่อไปนะครับเป็น 2.0 Turbo Hi-Rider ขับ 2 ยกสูง มีจนถึงรุ่นขับ 4 เลยด้วย เครื่องยนต์ดีเซล EcoBoost 4 สูบเรียงเช่นเดียวกันขนาด 2.0 ลิตร พ่วงด้วยเทอร์โบพละกำลังมากกว่าเดิมนะครับ คือ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ และเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ เครื่อง 2 ล้อยกสูง แล้วก็ยังมีรุ่นที่เป็นขับ 4 ด้วยครับเอาละครับ วันนี้น่าจะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลดราคาของ Ford Ranger มาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ